คลิปนี้บังจะมาบอกถึงการตอกลายหนังแบบเคล็ดลับของมันจริงๆ ผลงานที่มีอยู่ทั้งของลูกศิษย์และของอาจารย์รวบรวมกัน หนึ่ง การตอกลายหนัง เราต้องหาแบบและ จุดสำคัญของมันคือวาดแบบลงบนหนังและ เดินเส้นย้ำเส้นให้ถูกต้อง เส้นมันมีอยู่ ซ้ายหรือขวา เส้นบนหรือเส้นล่าง เส้นที่เราคงไว้ เทคนิคที่เหลือก็คือการเล่นสี หรือการเล่นแสงเงาเข้าไปช่วยในชิ้นงาน ให้มันดูโดดเด่นขึ้น หรือมีพลังขึ้น ตอกหนังไม่จำเป็นต้องแข็ง สามารถที่จะให้อ่อนพลิ้ว หรือเป็นสไตล์ของการตอกของช่างใครช่างมัน ทุกคนก็ทำได้เมื่อถ้ารู้เทคนิคและเคล็ดลับในการกรีดหรือการเดินเส้นย้ำเส้น ซึ่งบางมีบอกไว้ในคลิปนี้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการตอกลายแกะลาย สิ่งที่สำคัญที่สุดการแกะลายตอกลายก็คือการเส้นเดินเส้น และต้องรู้ว่าเราจะตอกเส้นซ้ายหรือเส้นขวา และแสงไฟที่เข้ามา เราก็จะรู้ไอ้นี่มันเป็น เทคนิคในการตอกเครื่องหนังจริงๆ นี่ขนาด น้องเขาเพิ่งตอกวันแรกเขาก็สามารถเดินเส้นแล้วก็กรีดลายลอกลายโดยแบบ freehand ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ ทำเครื่องหนังไม่ยากแค่ตั้งใจแล้วก็เอาใจใส่ และรักมันจริงๆ นี่การ อย่าใช้ให้ให้ใช้กรรไกรลูกศิษย์บอกเขาชอบมีดเขาถนัดมีดก็เอาที่เราถนัดได้เลย นี่ตัวนี้เป็นหนังฟอกฝาด หนังงัวนอกหนังนำเข้ามานะหนังงัวนอกนี่มันจะนิ่ม ยิ่งใช้ยิ่งนิ่ม นะ เป็นไงบ้างเลยพูดหน่อยดิลูกศิษย์ว่าไงบ้างรู้สึก
ก็นิดนึงค่ะแต่ก็ดีใจที่ว่าอาจารย์สอนหมดเลยทุกอย่าง
อืมอวยอาจารย์นะลูกศิษย์จะต้องอวยอาจารย์ไม่อวยไม่ได้
ไม่ ไม่จริงๆจริงๆอาจารย์สอนดีเข้าใจง่าย
เออตัด ต่อไปก็ เป็นแบรนด์ของตัวเองครับ เราสร้างในสิ่งที่ดีเราสร้างคน คนจะได้สร้างงานโอเคนะครับ